ครับคุณผู้ชมครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหโอ้โห โอ้โห ครับประมาณนะครับ นี่ครับกำหัวไม่เห็นหาง
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปไปแล้วครับไปแล้ว
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้เราจะมา ยามเบ็ดนะครับ แล้วก็แทงปลาไปด้วยเลยครับ ตอนนี้พี่ลีดบ้านนอก Station จะเป็นคนแทงนะครับทำชั่วโมงมาใหม่ครับ แล้วก็ยามเบ็ดปลาไปด้วยเลยครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์ไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับ แต่แมงเข้าตาผมอีกแล้วครับ ดูเสียงปลาคุณผู้ชมครับจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักอยู่เลยครับ เดี๋ยวแต่มันจะมีตัวให้เราได้แทงไหมครับคุณผู้ชมครับ มาลุ้นกันครับ ปลานี่จุบชิบจุบชิบเลยครับ จะมีตัวไหมครับ น้ำกำลังลดลงครับ เหยื่อยังอยู่ไหมครับ ทำไมมันไม่ดิ้นกระเดวกระเดว เช็คเหยื่อนะครับ ยังอยู่ครับมาไป ครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันต่อครับ อีกห้าคันสุดท้ายครับ เป็นไงครับ โอ้เหยื่อยังอยู่ดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะแทงปลาไปด้วยครับ แทงปลาไปด้วยแล้วก็ ยามเบ็ดไปด้วยเลยครับเอาทีเดียวให้จบไปเลยครับ แทงปลาก็ได้ปลาขอน้อยครับเมื่อกี้ครับถ่ายไม่ทันครับคุณผู้ชมครับ เราจะส่องไปเรื่อยๆครับ มีไหมครับ ถ้ามีเราก็จะแทงเลยนะครับ ปลาขอน้อยเราก็จะเอาครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิถีบ้านๆครับตรงนี้เมื่อก่อนเป็นน้ำท่วมครับ แล้วก็ ทีนี้น้ำมันลดลงครับ นี่ครับเราก็จะส่องปลาไปเรื่อยๆครับส่องปลาไปเรื่อยๆ เออโอ้โหค่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับผมมองไม่เห็นครับ อะไรครับเป็นอะไรครับอะไรครับ อะไรครับคุณผู้ชมครับ อะไรครับ อะไรครับคุณผู้ชมครับ โอ้อะไรครับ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 เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวครับคุณผู้ชมครับ อึ๊บอ่าไหนแล้วไฟผมอยู่ไหนอึ๊บนู่นครับคุณผู้ชมครับ โอ้ ตัวเครื่องเลยครับคุณผู้ชมครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหโอ้โห โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ครับ นี่ครับเบ็ดใหญ่เราโดนนะครับ เฮ้ยรอดแห้วแล้ว เอาขึ้นดีๆนะครับคุณผู้ชมครับถอดไม่ออกครับคุณผู้ชม อึดอึดอึดเป็นไงบ้างครับ ไม่ใช่มันหลุดแล้วเหรอครับค่อยๆลากขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับค่อยๆลากขึ้นมาครับ ค่อยๆลากขึ้นมาครับ โอ้จะหลุดไหมครับ โอ้ โอ้อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับคุณผู้ชมแต่ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ โอ้ โอ้ กินลึกหรือเปล่าครับ ถึงว่าไม่หลุดครับ โอ้ เนี่ยครับถ้าปลามันขึ้นมามันก็จะจะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ นี่ครับนี่ครับคุณผู้ชมดูครับดูครับ ดูครับคุณผู้ชมครับนี่ครับนี่ครับตัวปลาครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โหหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวขอเก็บปลาครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อครับ
มาแล้วครับ เจออีกแล้วครับ เอาละครับเจออีกแล้วครับ เอาเถอะ แทงนะครับแทงแล้วครับโดดไปแล้ว โดดไปแล้วครับ โอ้ย โดดไปแล้วครับ
ขนาดหนึ่งกิโลนะครับ ทานแต่ว่าทำไทย้
โอ โอ้ พลาดอีกแล้วครับ เอาละครับเอาละครับ แทง เอาเถอะ
เรียบร้อยครับอย่างนี้ครับ ยังไงก็โดนครับ
อยู่ครับ อะไรครับ
ยังไงก็โดนครับยังไงก็โดน
เอาละครับ
นี่ครับนี่ โดนแล้วโดนนะครับโอ้โห ตัวแรกครับปลามันนะครับ นี่ครับกำหัวไม่เห็นนะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้ยไม่ทำปลาหลุดไม่ใช่เราครับคุณผู้ชมครับ โอ้ ประมาณ
ไปดูกันต่อครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอีกคันหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะแทงปลานู้นครับคันนั้นอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับคุณผู้ชมครับ ถ้าขึ้นเนี่ยตัวใหญ่เลยคุณผู้ชม อันนี้โอ้โอ้ ปลากระเดิดนะคุณผู้ชม ท้ายแล้วครับ
ยังไม่ตาย
ยังอยู่ดีครับคุณผู้ชมครับ อ่ะครับคุณผู้ชม ก็ วันนี้ได้ปลาช่อนถูกเบ็ดหนึ่งแต้มครับแทงปลาได้อีกปลาขอน้อยอีกสองตัวคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วนะครับบ้านนอก Station ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ